ต้มก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง โอ้ หม้อ ฝนตกได้อยู่นี่ บ่เชื่อบ่ <laughs> นี่ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนี่ โอ้โห จ้ำๆ เลยครับผม ส่วนนี้จะเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมหอมๆ วันฝนตกทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะแม่เนาะ
จ้า บ่มีหยังดอก มีแต่ลูกชิ้นกับอันกระดูก
เออ พวกนี้ ผักบุ้งมา ผักบุ้งพี่น้อง นี่ใส่ผักบุ้งนี่แซ่บครับผม ผักบุ้งจีน ต้มก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดน้ำส้มดีๆ สดฮ้อนๆ พี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้แพรวาเจียวกระเทียมต้มเส้นเลย เดี๋ยวเส้นลงไปในนี่เลยเนาะแม่เนาะ แม่นบ่ ฮะ
ผู้ใดอยากลวกก็ลวก
เออ บ่ลวกก็ได้บ่
บ่ลวกก็ ป้าด่วนบ่ลวกเด้
เออ อ่ะ เดี๋ยวจะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน เดี๋ยวตาหน่อยไปเบิ่งเนเน่ก่อน เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียว อ่ะ ว้าว ต้มเลยครับผม เนเน่กินด้วย อุ้ย ใส่ไปเลยครับ แบบง่ายๆ นี่แหละ จังซี่ล่ะแซ่บพี่น้อง ฮะ ข้าวต้มอะไร ต้มก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ข้าวต้มลูก ก๋วยเตี๋ยว
สับนี่ปิดแก๊สเลย
เสียงมันสิอืด
อีหล่าจะไปนอนบ่ ไปเลย
จ้า
บ่กินจ้อย
เดี๋ยวจ้า มากินได้ไหมจ้า
มาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเนเน่คาวเดียว แม่ตักให้ข่อยแหน่เด้อ
จ้า
อู้ น่ากินมาก นี่เพิ่นบ่กิน เพิ่นไปนอนว่าซั่น ต้มเส้น ต้มเส้น
โอ้ย เบิดตัวนี้เนี่ย
อิหยัง
พริกไทยเบิดเขา
บ่ใส่ก็บ่ใส่ สวัสดีครับพี่น้อง มา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
แข็งๆ เลย
ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย ใส่แล้วบ่พริก
บ่ นี่ เดี๋ยวหนูออกมากินเด้อ หนูหิวนอนจน
ปลาผักนะ
มาจ้ะ สวัสดีเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำปลามักใส่ ข่อยบ่มักใส่น้ำปลาวะ กระเทียมเจียว หนักๆไปเลยครับผม น้ำส้ม น้ำส้มใส่พริกเนี่ยแซ่บ
มาจ้ะพี่น้อง คือจังน้ำ
เฮ็ดเอง
ขอน้ำอีกแน่
อ้วนนะกระดูก บ่มีแต่ตะเกียบพี่น้อง
เช้าขายของเช้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วตะเกียบก็เลยบ่มี
เดี๋ยวคนก่อน
คนบ่ได้
มันคนบ่ได้
มื้อนั้นต้มกินสองคนแซ่บๆ
เนาะมื้อนั้นต้มคือแซ่บอันนี้ได้บอกแค่ว่า
ต้มอีกแน่ซั่น ต้มยุ่งไงเนี่ย
เรียบร้อย
ตายบ่
ตาย
แซ่บแต่ว่าเฒ่า
ครับ ผมลืมใส่น้ำตาล แม่นบ่วะ เอออีหลี ผมลืมใส่น้ำตาล เมื่อกี้ใส่ผงชูรส <laughs> เห็นสีขาวๆ ต้มเอง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งง่ายๆ ลื่น เร่งเร่ง
ว่าหันนี่แน่ เปียบ่บูเล่นก็ได้ นี่เส้นให้น้ำเดือดๆแล้วก็ปิดไฟเนาะพ่อเนาะ จังบ่เปียจังบ่เละ
เดี๋ยวกระดูกเดี๋ยวอันนึงเอาไป กินแลง ให้มันต้มจืดนะ เข้าใจ
มีหยังในตู้เย็นก็เก็บมาเฮ็ดนะพี่น้อง
ผักบุ้งจีนนี่มันกรุบๆดี เพราะว่าเรามีเส้นอยู่แล้วไหม
เส้นน่ะอย่าให้ขาดตู้เย็น เนาะพ่อ อยากกินก็ต้มกินอยากตำก็ตำ
แต่มันบ่เดือด อื้อหือ ชอบ แซ่บ
สุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวขอน้ำซุปมันแซ่บ ไม่ใช่ไปก็ครึ่ง นี่เลย อื้อหือ สะใจอะ กินไปกินมาส้มเลย
เป็นหยัง
ใส่น้ำส้มหลายโพด
น้ำส้มนี่มันเป็นน้ำส้มอันนี้เด้ น้ำส้มสด มันดองบ่ทันได้โดน
ลูกชิ้นหมู ครับ ลูกชิ้นหมูนี่แซ่บว่ะ โอเคเลย
อิหยังเด้งๆ เนี่ย
ธรรมดาข้อยบ่ค่อยกินลูกชิ้นเด้อ พอมากินลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนี่ย แซ่บ แซ่บ ฝนตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เมื่อวานเขาเจ้าว่าเมืองน้ำท่วม
ขี่ฮอม่านบ่
อืม
ลูกหลานก็อย่าไปเล่นใกล้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่สี่ศพพุ้นน่ะ
ที่ไหน
เกษตร เกษตรวิสัย
เด็กน้อยเด้อ
10 ปี 11 ปีเนี่ย
ปิดเทอมพอดีเด้อ
มีแต่ผู้หญิง ตายเบิดสี่ศพ เห็นแต่เสื้อผ้ากองอ้อยเงาะอยู่
ลงเล่นน้ำบ่
ฝายน้ำล้น เสื้อผ้ากับเกิบ กองอยู่ข้างฝั่ง
โดดน้ำกันนะเจ๊ ตรงนี้ผู้ใหญ่นำ
ข้อยคิดว่าคนยังจมแล้วสิลงไปช่วยกันนะ
ซอยกูเนี่ย ซอยกูเนี่ยเจ้ กอดกันมันนี่เจ้
แม่น สี่คนเลย
พ่อแม่อันเดียวใจสลาย
10 กว่าปี แต่คนเบิ่งก็หดหู่เนาะ แต่พ่อแม่บ่เป็นลมแล้วเป็นลมอีกเนาะ เดี๋ยวนี้นี่หายหน่อยเดียวกัน หาว่าซั่น ลูกย่างไปหน้าบ้าน อ้อมคนละหม่อง
เสียงเดียว เสียงคอเข้ามา ไป ไป ไปพุ้น หา ไปเร็วๆ เร็วๆ ไป
ไปแซ่บ
ไป เอาไหเหล้าลงไปกินมัน โอ้ย ฮ้อน เหี่ยแตก เหี่ยแตก
เอาไว้กี่ที่กับไก่
ไป ไปก่อนพี่น้อง แซ่บมาก